สวมชีพผคมค้อมศิระน้อมบังคมคัน ถวายพรองค์ราชันพระมิ่งขวัญของปวงชน ราชกิจทหนักยิ่งประจักษ์จริงทุกแห่งหน ราษฎรซึ้งกมลพระภูมิพลพระกรุณา น้ำพระทัยบริสุทธิ์เปรียบประดุจน้ำจากฟ้า ห่วงใยเหล่าประชาพระเมตตาพระค้ำจุน เฉลิมชนมพรรษาพระราชาผู้เอื้อหนุน สายพระเนตรเกื้อการุณแสนอบอุ่นเป็นบุญไทย ขอทรงพระสำราญหมู่ภัยพานไม่กายใกล้ ทีคายุยาวไกลลั่นของชัยประโคมชน เทพไทยพระไตรรัตน์พรพิพัฒน์ดลดาลผล โอบองค์พระทรงพล นพปฎลสวัสดิ์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานกองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ